หลายท่านนะครับก็มีปัญหานะครับเกี่ยวเรื่องของกระจกเป็นรอยนะครับผมต้องดูคลิปนี้เลยนะครับก็คือกระจกเนี่ยโดนขีดข่วนมานะครับเป็นลงเป็นรอยนะครับเนี่ยครับผมอันนี้มีรอยแล้วอันนี้เราลบรอยเริ่มลบนะครับซึ่งตัวนี้ครับก็จะมีขั้นตอนในเรื่องของการขัดกระดาษทรายเนี่ยครับมีหลายเบอร์ด้วยกันนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากจะขัดนี่ก็จะมีเป็นชุดขัดประมาณอย่างนี้เลยนะครับอ่า หรือจะเป็นรอยอย่างนี้ หรือจะเป็นรอยอย่างนี้ก็ได้นะครับก็สามารถขัดได้เหมือนกันเนี่ย อ่ารอยขนแมวแต่เมื่อกี้คือขนเสือสีก็ขับได้แต่ก็ต้องดูว่ามันเข้าลึกหรือเปล่าถ้าเข้าลึกมันก็ต้องทำสีอยู่แล้วพวกรอยขนแมวอะไรเงี้ยหายอ่าแต่ขนเสือไม่หายครับเนี่ยอย่างพวกเนี้ยรอยพวกเนี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับ ซึ่งถ้าใครมีปัญหาหรือไม่อยากทำเองนะครับผมก็มาที่ GODTOWA ได้เลยครับโทรนัดคิวก่อนได้ครับกระจกแตกก็ทำได้นะหมายถึงว่าเปลี่ยนใหม่นะไม่ได้ซ่อมก็คือเปลี่ยนกระจกหน้ากระจกข้างเรื่องรถเอาผ่าเบลไฟครับไว้ใจได้เลยครับที่ GODTOWA